ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธอฉันได้แต่ส่งความคิดถึงล่องลอยไป ผ่านไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกลทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บหนาวหัวใจ ห่มผ้าเป็นสิบพื้นก็ยังไม่อุ่นหนาวหัวใจเนิ่นนานรอวันที่ฉันจะเจอเธอฉันฝันละเมอว่ามีเธอนอนข้างกายตอนนี้กอดหมอนข้างแล้วจินตนาเป็นหวานใจจะถึงวันนั้นเมื่อไรเธอก็ได้หายคิดถึงเลย จะก็ได้หายคิดถึงเลย
จีบยากนักรักหมอเก๊ตอนที่ 19 เจเจกรุ๊ปอย่างนั้นเหรอ หรือว่าผู้กองจะไปที่นั่นกันนะ ประโยคหลังอลิสลาคิดในใจก่อนจะรีบรุดตามผู้กองกฤษณะออกไปทันที เอาแล้วนั่นจะไปไหนล่ะครับผู้หมวด จ่าเอกพูดตามหลังร่างบางที่กำลังวิ่งออกไป เสียงโทรศัพท์ของคริสดังเขารับสายนั้นพร้อมกับเอ่ยพูด มันมากันทั้งสองคนเลยอย่างนั้นเหรอ ใช่ครับ ขอบใจมากในเมื่อทางสะดวกแล้วแกก็ไปจัดการเรื่องที่ควรจะทำได้ละ ครับคุณคริส ชายคนนั้นวางสายก่อนจะเก็บมือถือใส่กระเป๋าไป ครั้งนี้ ต้องไปติดกล้องที่บ้านหมวดหลิวสินะ เพราะงั้นไม่ต้องกลับมาเร็วนะหมวด เขายิ้มกว้างออกมาอย่างน่ากลัวที่แท้คนที่แฝงตัวอยู่กับตำรวจก็คือจ่าเอกนี่เอง จ่าเอกเดินทางไปที่บ้านของผู้หมวดอริสราเขาทำการติดตั้งกล้องขนาดจิ๋วเอาไว้ทั่วบ้านและตัดมาในห้องประธาน บริษัท JJ Group ที่หน้าจอคอมของคริสเผยให้เห็นภาพที่บ้านของผู้กองกฤษณะและภาพจากบ้านของผู้หมวดอริสรา ทำงานได้ดีมากจ่าเอกคริสเอ่ยออกมาพร้อมกับมองดูภาพเหล่านั้นไปด้วย ทางด้านแจ็คสันเขากำลังนั่งดูการผ่าตัดของชอน ผ่านภาพจากกล้องวงจรปิดที่โชว์ขึ้นมาบนหน้าจอคอมที่โต๊ะทำงาน นั่งดูอยู่อย่างนั้นไม่นานก็ลุกเดินออกไปจากห้อง แจงเดินออกมาเปิดประตู เมื่อเห็นว่าเป็นแจ็คสัน เธอก็ยืนมองอีกฝ่ายนิ่ง มือหนาคว้าดึงเอวเล็กเพื่อลากเธอมาที่ห้องนอนของตน ฉันเจ็บนะแจ็คสัน แจงพยายามแกะมือของแจ็คสันออกจากข้อมือของเธอ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผล เพราะเธอสู้แรงคนตัวใหญ่กว่าไม่ได้ ฉันขอโทษ อะไรนะ แจงตกใจ นี่แจ็คสันกำลังขอโทษเธออย่างนั้นเหรอ ก็ขอโทษที่ทำเธอเจ็บไง ฉันก็แค่ แปลกใจที่นายขอโทษ เพราะปกติแล้วนายจะไม่ขอโทษใครเลยนี่ ทำไมฉันจะไม่เคย เธอแค่ไม่เคยเห็น งั้นเหรอ แจงทำท่าครุ่นคิด เธอมั่นใจว่าเธอจะไม่ผิดแน่ แจ็คสันไม่เคยขอโทษใครจริงๆ วันนี้ ฉัน อยากนอนกับเธอ แจงอึ้งไป เล่นพูดแบบนี้ง่ายๆแบบนั้น แบบไม่เขินไม่อายออกมาได้ยังไง แต่ในความเป็นจริงแล้วแจ็คสันอายมาก เขาแค่พยายามทำเป็นนิ่งก็เท่านั้น แต่ว่าถ้าเธอไม่ต้องการก็ได้นะ ฉันจะไม่บังคับ คุณเป็นอะไรไปหรือเปล่าคะ ทำไมดูแปลกๆ ฉันก็ปกติดีนี่ เธอคิดมากไปเองหรือเปล่า แจ็คสันยิ้มเจื่อนให้แจง เขาเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าทำไมถึงทำตัวแปลกๆแบบนี้ งั้นฉันขอปฏิเสธค่ะ ฉันไม่อยากนอนกับคุณ แจ็คสันหน้าเสียไปเมื่อโดนปฏิเสธ ไม่เป็นไร ฉันก็แค่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ของเรา ไม่ได้มีอะไรมากหรอก <laughs> เขาหัวเราะแห้งๆออกมา หลายครั้งที่แจงมักจะปฏิเสธ แต่ครั้งนี้มันให้ความรู้สึกที่แตกต่าง เพราะครั้งก่อนๆแจ็คสันมักจะบังคับให้เธอมารัก แต่ว่าครั้งนี้เขารู้ว่าแจงรักเขา นั่นเป็นสาเหตุที่แจ็คสันทำตัวแปลกไป ฉันไปได้หรือยังคะ อ๋อ เชิญเลยครับ แจ็คสันเดินมาเปิดประตูห้องให้แจง การกระทำและคำพูดแบบนั้น มันทำให้แจงยิ้มกว้างออกมา ชอบจัง เวลาที่คุณทำตัวน่ารักแบบนี้ ถ้างั้นเธอจะเปลี่ยนใจนอนกับฉันไหม ไม่ค่ะ ฉันจะไปนอนกับคุณยาย โอเค แจงขมวดคิ้วงง ก่อนจะถามคนตรงหน้าไป ทำไมคุณถึงไม่บังคับฉันล่ะคะ ฮะ อ๋อ ก็ คือ แจ็คสันอ้ำอึ้ง เขาไม่รู้ว่าจะตอบแจงไปว่าอะไรดี ฉันขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาหา ตาคมเบิกกว้างเมื่อได้ยินประโยคนั้นจากหญิงสาว เขาตื่นเต้นมากที่แจงจะมานอนกับเขาในคืนนี้ แจงเดินยิ้มกว้างกลับเข้ามาในห้องทำให้ยายที่นั่งอยู่ตรงระเบียงมองเธอตาไม่กระพริบพร้อมกับเอ่ยพูดแซว เดินยิ้มมาแบบนี้ พ่อหนุ่มมาเฟียนั่นทำอะไรดีๆให้หรือเปล่านะ พูดอะไรแบบนั้นคะคุณยาย อะไรดีๆมีที่ไหนกัน เธอพูดไปยิ้มเขินไป ด้านหน้าเจเจกรุ๊ป แล้วจะเอายังไงดีล่ะ จะแอบดูอยู่แบบนี้มันก็ไม่ทันใจเอาซะเลย ปอนั่งพูดพึมพำในรถยนต์ของเขา เขามานั่งแอบมองหาชอนอยู่ที่หน้าโรงแรมนานแล้ว แต่ก็ยังไม่เจอชอนเลย จะไปถามหาพี่จ๋าตรงๆเลยก็ไม่ได้ จะไปถามหาคริสก็แล้วจะบอกว่าหาด้วยเรื่องอะไรล่ะวะ โอ้ย คิดไม่ออกเลยเว้ย ให้ช่วยไหมคะผู้กอง อลิสราก้มหน้าลงมาที่กระจกรถ ที่ผู้กองกฤษณะเปิดลงมาเพียงครึ่ง หมวดมานี่ได้ยังไง ปอถามออกไปด้วยความสงสัย ก็ตามผู้กองมานั่นแหละค่ะ ว่าแต่ผู้กองมีอะไรจะให้ฉันช่วยไหมล่ะคะ ปอยิ้มให้หลิวเพราะคิดแผนบางอย่างออกพอดี ใครนะ เข้าใจแล้ว พูดจบก็วางสายก่อนจะยกยิ้มมุมปาก ไม่รู้พนักงานโทรมารายงานเรื่องอะไร ทำไมเรื่องที่รายงานมันถึงทำให้คริสยิ้มได้ เป็นข้ออ้างที่ดีเหมือนกันนะ หมวดหลิว คริสเอ่ยกับตนเองก่อนจะลุกเดินออกไปจากห้องทำงาน ร่างสูงเดินออกมาจากลิฟต์และเดินตรงเข้ามาหาอลิสราที่นั่งรออยู่ที่โต๊ะรับแขกด้านหน้าโรงแรม หลิวเห็นคริสก็พลันนึกไปถึงตอนที่คุยกับปอ แบบนี้ฉันไม่อยากทำนะคะผู้กอง ช่วยหน่อยนะหมวดนะ ไหนๆเขาก็เคยชวนคุณไปกินข้าวด้วยอยู่แล้วนี่ แต่ฉันไม่ชอบหน้าไอ้หมอนั่นนี่คะ ถ้างั้นหมวดจะไม่ช่วยผมเหรอ หลิวมองจ้องหน้าคนในรถก่อนจะถอนหายใจออกมา เฮ้ย ช่วยค่ะ ฉันจะช่วย ขอบคุณมากครับหมวด ว่าแต่แฟนผู้กองจะอยู่ที่นี่จริงๆหรอคะ ผมได้ยินที่เขาสองคนคุยกัน พวกเขาบอกว่าวันนี้จะมาเจอกัน แถมพี่ชอนยังพูดอีกว่าคริสจะได้เจอหน้าพี่ชอนทุกวัน ฉันชักจะอยากเห็นหน้าพี่ชอนของผู้กองซะแล้วสิ ดูเสน่ห์แรงจังเลยนะ เขาหล่อมาก น่ารัก น่าเอ็นดู ปอพูดไปก็ยิ้มไป นั่นทำให้หลิวรับรู้ได้ว่าปอรักผู้ชายคนนี้มาก ค่ะ ฉันจะช่วยผู้กองตามแฟนกลับมาให้ได้นะคะ แต่ถ้าไม่สำเร็จ ครั้งนี้ผู้กองต้องเปิดใจให้ฉันบ้างแล้วนะ ฉันเองก็รอเป็นแฟนผู้กองอยู่เหมือนกันนะ หลิวพูดแกมหยอกแต่ในใจก็คิดแบบนั้นจริงๆ ขอบใจนะหมวดที่จะช่วยนะแต่ว่าเรื่องนั้นมัน โอ้ยช่างเถอะค่ะ เอาเป็นว่าฉันจะช่วยผู้กองก็แล้วกัน เธอรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ปอไม่มีทางมองเธอเป็นอย่างอื่นไปได้นอกจากน้องสาว เธอจึงพูดตัดบท และเดินเข้าไปในโรงแรม คริสเดินออกมานั่งลงที่ฝั่งตรงข้ามกับหลิว ก่อนจะถามความต้องการของอีกฝ่าย มีธุระอะไรกับผมหรอครับ หรือว่าอยากจะตรวจค้นตรงไหนของโรงแรมนี้อีก วันนี้ฉันไม่ได้มาตรวจค่ะ ถ้างั้นมาทำไมล่ะครับ หรือว่าคิดถึงผมก็เลยอยากจะมาหา ใช่ค่ะ ฉันคิดถึงคุณ โอ้ my god มันน่าตกใจมากเลยนะครับเนี่ย ที่คุณผู้หมวดหญิงบอกว่าคิดถึงผมน่ะ แต่คุณมองออกไปข้างนอกนู่นเนี่ยนะ น่าซึ้งใจจังเลยนะครับ เขาพูดหยอกเธอ เขารู้อยู่แล้วว่าผู้หมวดกับผู้กองจะมาหาเขา ไปกินข้าวกันนะคะ ไม่ต้องพูดเรื่องคิดถึงแล้ว ทำไมล่ะครับ <laughs> ฉันจะอ้วกค่ะ <laughs> คุณผู้หมวดหญิงไม่ชอบโกหกสินะครับ เลิกเรียกฉันแบบนั้นสักทีเถอะ หลิวเปลี่ยนเรื่องพูดทันที เพราะคำที่คิดพูดมา มันบอกให้เธอรู้ว่าอีกฝ่ายอาจจะรู้ทัน ก็ได้ครับ งั้นคุณจะให้ผมเรียกคุณว่าอะไรล่ะ ฉันชื่อหลิวค่ะ งั้น ผมเรียกคุณว่าที่รักนะครับ ก็บอกว่าชื่อหลิวไงคะ ไปกินข้าวกันเถอะที่รัก คริสพูดจบก็ลุกเดินไป เรียกหลิวสิคะ หรือจะเรียกอลิสราก็ได้ เธอลุกเดินตามอีกฝ่ายไป พร้อมกับพูดขัด ปอนั่งรอด้วยความหวัง หวังว่าหลิวจะทำสำเร็จ ก่อนจะเห็นคริสกับหลิวเดินตามกันออกมาจากโรงแรม ทางด้านชอนที่ตอนนี้เหนื่อยมาก เขาหยิบชิ้นส่วนที่ตัดออกมาจากร่างกายคน ใส่ลงไปในถุงน้ำแข็ง และนำมันใส่ในกล่องทำความเย็น ก่อนจะปิดกล่องนั้นให้เรียบร้อย ฉันต้องช่วยทุกคนออกมาให้ได้ ฉันจะไม่ยอมผ่าตัดคนเป็นๆแบบนี้อีกนะ แต่ว่าฉันจะใช้วิธีไหนดีนะ ชอนนั่งลงที่เก้าอี้ เขามองศพที่นอนอยู่บนเตียงผ่าตัด ฉันไม่ควรเป็นหมอ ฉันฆ่าคนไปแล้ว แบบนี้นี่มัน มือบางสั่นระริก เขาลุกไปล้างมือที่เปื้อนเลือด ก่อนจะถอดเสื้อผ้าที่ติดเลือดออก ทั้งผ้ากันเปื้อนและเสื้อคลุมตัวนอก เขากองมันไว้ที่อ่างและเดินออกมาจากที่นั่น แจ็คสันนั่งเหม่อเขามองออกไปที่นอกระเบียงห้องและกำลังรอแจงมาหาทำให้ไม่รู้ว่าตอนนี้ชอนออกจากห้องผ่าตัดไปแล้วเพราะเขาไม่ได้มองภาพที่จอคอม ทางด้านคริสก็รู้ว่าหลิวมีแผนอะไรบางอย่าง แม้ว่าจะไม่รู้แน่ชัดว่าแผนนั้นคืออะไรแต่เขาก็ทำตามน้ำไป ยอมให้หลิวถ่วงเวลายอมทำตามที่เธอต้องการ หากจะอยู่ต่อ งั้นเราก็มาดื่มกันหน่อยดีไหมครับ เพราะถ้าคุณจะสั่งอาหารมาอีกผมว่าคุณคงจะกินต่อไปไม่ไหวแน่ ก็แล้วแต่คุณเลยค่ะ ขอแค่นั่งอยู่แบบนี้ไปก่อนอีกสักพักก็แล้วกัน หลิวบอกพร้อมกับทำหน้าอยากจะอ้วกก็เล่นถ่วงเวลาด้วยการกินอาหารเข้าไปสารพัดอย่างตอนนี้ก็เลยปวดจุกในท้องมากแต่ก็ต้องเก็บอาการเพื่อไม่ให้คนตรงหน้าสงสัย ทำไมล่ะครับ คุณกำลังรออะไรอยู่เหรอ หลิวหน้าเสียทำไมคำถามแต่ละอย่างมันน่าสงสัยนักเหมือนกับว่าคริสรู้ว่าเธอมีแผนเธอจึงรีบเปลี่ยนเรื่องพูด สั่งอะไรมาดื่มสิคะ ฉันอยากจะเมาแล้ว เปลี่ยนเรื่องเก่งจังเลยนะครับคุณเนี่ย ดวงตาคู่สวยมองหน้าคริสและมั่นใจแล้วว่าคริสต้องรู้ทันเธอแน่นอนสองมือที่อยู่ใต้โต๊ะจึงพยายามพิมพ์ข้อความส่งไปให้ปอแต่ในขณะนั้นปอก็เห็นชอนเดินออกมาจากโรงแรมพอดีทำให้ไม่ได้ดูข้อความที่หลิวส่งมา พี่มาที่นี่จริงๆด้วย หรือว่าพี่จะมีอะไรเกี่ยวข้องกับคริสจริงๆแต่ถ้าไม่ใช่แฟนอย่างที่พี่บอก งั้นพี่เป็นอะไรกับมัน ผมจะต้องรู้ให้ได้ว่าพี่มาคลุกอยู่กับพวกมันที่นี่ทำไม พูดจบปอก็ลงจากรถทันที ชอนยืนหายใจยาวๆอยู่หน้าโรงแรมเขาเงยหน้ามองฟ้าและน้ำตาไหล ในใจก็เอาแต่คิดเรื่องที่เขาเพิ่งจะผ่าตัดคน เป็นไป และพยายามคิดหาวิธีที่จะพาแจงกับยายออกไปจากแจ็คสัน จะช่วยแจงยังไง ยายล่ะ เราจะทำยังไงดี พี่จ๋าครับ ชอนตกใจเมื่อได้ยินเสียงของคนที่คุ้นเคยและหันไปมองตามเสียงที่ได้ยิน นายมาที่นี่ทำไม ผมก็มาหาพี่นะสิ แล้วนายรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่ ผมไม่รู้หรอกครับไม่แน่ใจด้วยว่าพี่จะอยู่ที่นี่หรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปหาพี่ที่ไหนนี่ครับผมก็เลยมาที่นี่ นายรู้ไหม ว่าที่นี่มันอันตรายขนาดไหน รีบกลับไปซะอย่าอยู่ที่นี่นาน ชอนดันตัวปอให้ถอยกลับไปนั่นทำให้ปอแปลกใจถ้าที่นี่มันอันตรายแล้วชอนจะมาที่นี่ทำไม ถ้ามันอันตรายขนาดนั้นงั้นพี่ก็ไปกับผมสิครับ ฉันไปไม่ได้ ทำไม ฉันบอกนายไม่ได้ปอ ฉันบอกนายไม่ได้ พี่กลัวอะไรอยู่พี่จ๋า ผมว่าเราไปนั่งคุยกันในรถดีกว่าครับ มีอะไรพี่ก็บอกผมอย่าปิดบังอีกเลยให้ผมช่วยพี่เถอะนะ ปอมองออกว่าชอนต้องมีอะไรอยู่ในใจที่ยังไม่ได้บอกเขา แต่นี่มัน2 ทุ่มแล้วนะฉันต้องกลับเข้าไป แค่แป๊บเดียวนะครับ นะครับพี่จ๋า ชอนยืนคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาหันมองซ้ายมองขวาก่อนจะหันมาพยักหน้าให้ปอพร้อมกับเอ่ยบอก ก็ได้ ทุกการกระทำของชอนอยู่ในสายตาของปอตลอดและตำรวจอย่างปอมีหรือจะไม่เห็นพิรุธที่ชอนแสดงออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ คนทั้งสองขึ้นมานั่งคุยกันในรถ แค่วันเดียวเองนะ ทำไมเราถึงได้คิดถึงปอมากขนาดนี้ ชอนคิดในใจในขณะที่มองหน้าปอไปด้วย ทำไมพี่ถึงเลือกหนีมาแบบนั้น ผมคิดถึงพี่นะครับ ฉันก็คิดถึงนาย ไม่ใช่คือ ฉันหมายถึงว่าคิดถึงเรื่องนายกับพ่อของนายน่ะ ที่ไม่บอกนายแล้วรีบออกมาก็เพราะแบบนั้นแหละ ชอนลืมตัวเผลอพูดไปว่าคิดถึงแถมยังแก้ตัวแบบตะกุกตะกักอีก ปอที่นั่งอยู่ฝั่งคนขับก็ยิ้มขำออกมาเบาๆทำให้ชอนรู้สึกอายและยกมือขึ้นมาปิดหน้าตัวเองเขาดูออกและรู้แล้วว่าชอนกำลังคิดอะไร ตอนนี้ชอนจึงอายจนอยากจะเอาหน้ามุดหนีแต่ทว่าจะหนีไปทางไหนดีล่ะ <laughs> พี่ไม่ต้องปากแข็งและพูดความจริงกับผมดีกว่านะครับ ชอนไม่อยากพูดเรื่องนี้ต่อเขาจึงพูดไปเรื่องอื่นแทน ฉันหายายเจอแล้วนะ ครับ ทำไมพี่เพิ่งมาบอกผมล่ะ แล้วพี่ไปเจอยายที่ไหน ที่นี่แหละ ยายฉันอยู่ที่โรงแรมนี้กับน้องสาวเนี่ย ขอโทษที่ไม่ได้บอกนายนะแต่ว่าต่อไปนี้ ฉันจะอยู่กับยายและน้องที่นี่ นายไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะโอเคไหม พี่กำลังโกหกอะไรผมว่าไงนะ ผมดูออกว่าพี่กำลังโกหก เลิกโกหกแล้วพูดความจริงเถอะนะครับ คือว่า ฉัน พี่มาที่นี่เพราะไอ้คิดใช่ไหม เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับคริสนะปอ พี่โกหก ผมดูออกว่าพี่โกหก เอาแล้วไงปอนี่จะดูคนเก่งเกินไปแล้วนะครับนี่รู้ด้วยนะว่าพี่ชอนโกหกแต่ตัวเองจะรู้หรือเปล่าล่ะว่าเข้าใจผิดจริงอยู่ที่ชอนโกหกแต่เขาไม่ได้โกหกเรื่องคิดสักหน่อยไอ้ปอเอ้ย ค่ะทุกคนแอดเดียก็ขอชี้แจงนิดนึงนะคะมีหลายคนเลยที่คอมเมนต์มาถามนะว่าเอ๊ะเคยฟังแล้วนี่นะฟังถึงตอนนั้นตอนนี้อย่างนั้นอย่างนี้ก็คือว่า เดีย rewrite ใหม่นะครับทุกคนเนื่องจากว่ามีการปรับเปลี่ยนบทนิยายไปเยอะเลยครับแล้วมันก็มีจุดที่ไม่สมเหตุสมผลอยู่ในบทด้วยเนาะทีนี้เดียก็เลย เปลี่ยน ตอนแรกอะเปลี่ยนแค่เฉพาะอีบุ๊กกับเล่มที่ทำแหละแต่ทีนี้พอมีคอมเมนต์ทักเข้ามาเยอะๆว่า มันงงตรงนั้นตรงนี้เดียก็เลยอ่ะงั้นก็เอาอันที่ทำอีบุ๊กเนี่ยเอามาลงใหม่เลยก็แล้วกัน น้องแมว แกจะร้องทำไมวะ <laughs> ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินไหมแต่เสียงมันร้องดังมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคน ไปก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวไปจัดการแมวก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ บ๊ายบายจ้า